สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ลุงลมสิพามา ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ด หลังจากน้ำท่วมโลเต็มหมดเลยครับ ข้างก้อนเนี่ยแถวเนี่ย เนี่ยครับ น้ำท่วม เขาเขาว่านไว้นี่อยู่ว่า ตายเบิดแล้วครับ เพิ่นสิได้ว่านใหม่อีกเทื่อหนึ่ง พอดีน้ำลดลงมา เลยพามา ใส่เบ็ดน้ำห้วยครับ หมายของเฮามือนี้ก็คือ พี่ละครับ สายห้วย น้ำห้วยยาวไปเรื่อยๆไปพุ่นครับ พุ่น ใส่มาแล้วสองหลังแล้วล่ะครับ ตอนนี้กับว่าสันนิฮูว่า สิจังใด มันบ่มัน กะติดตามไปน้ำกันครับ ติดตามลุงลมไปเรื่อยๆ ครับ มาเบิ่งมีอาการครับหลังนี่ มีอากาศมีอาการปลาอหย่าง มาเบิ่งครับโอ้ยปลาขาวจุโลน้อยโอ้ อ้าวนี่ครับ โอ้ ตัวกำลังปนครับนี่ ปนสองคนสามคนครับใส่น้ำหลายๆ <laughs> เอาติดตามไปน้ำกันครับ มาเบิ่ง หลังนี่ครับมีอาการบ่ติงนะพี่น้อง ปลาอย่าง มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ปลาควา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  งามงามครับปลาควางาม โอ้ตัวงามพี่น้อง ว้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปวดอ่ะ งาม อ้วนตึ๊บเลย มันกะพ่อ หมานอยู่ดอกครับ พ่อได้กินอยู่ ถึงสิบ่ได้ ขายคือเขาก็ได้กินอยู่ครับเนี่ย รอบนี้หัวตะได้สองตัวนี่แหละครับ เบิ่งแล้ว งามอยู่ครับเพื่อ เอาติดตามไปน้ำกันครับขอเจ็บปากก่อน บักขาวจุโลอีกตัวหนึ่ง อย่า โอ้ยว่ามันหัวอีหยัง พี่น้อง พูดเด้อ ได้อีกแล้วเด้อพุ่นตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ เพื่อ ใส่นี่พอพอจับครับ งาม อ้าว ตกไปสามแต้มสี่แต้มแล้วครับ ติดตามไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง หัวลานเบิดเลย เอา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  ตามตาม อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ มันปลายังทนละเอามาลุ่นเบิ้ง โอ้ยปลาเข็ง ปลาหมอปลาหมอ โอ้ รุ่นทอของอีอยู่บ้านมันต้นไหม คุณแม่ โอ้ งามอยู่ครับปลางามอยู่ ตัวงามอยู่ ปลาหมอปลาหมอ เอาเอาเนี่ยความ โอ้ยกิเลสเฮียเอาครับ โอ้ยดินตามตามมันเป็นปลายังพี่น้อง โอ้ย คุณหมออยู่แล้วครับ มื้อนี้หมานแต่คุณหมอเอาครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม หมานคุณหมอครับหมานคุณหมอ เอาติดตามไปน้ำกันครับ หลังนี้มีอาการครับเอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่งดูพุ่น ทอของยีหลานตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ไปเชียงนี่ว่า ตัวใหญ่ ครับเบิ่งดูพุ่น เอา ติดตามไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นครับ บักขาวจุโล โอ้ ขอจิบใส่ นี่ก่อนครับพี่น้อง อืมปลาหยังมาเบิ่งกันเฮา ปุ่นโอ้โอ้ โอ้ โอ้ปลาคอ งามๆเลยครับ ปลาคองามๆเลยปุ่น โอ้ หางดึกหางงามครับเปีย โอ้ ปุ่นครับ ปลาคองามๆเลย โอ้ ดูขอใส่ถุงกันด้วยครับเด้อ โอ้ เป็นมาหมานตอน เงียบๆคนน่ะ เอา ติดตามไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มือนี้ เป็นจ้าแล้วครับมือนี้ เป็นจ้าแล้วเอาเข้าบ้านไป หลายแล้วครับ เข้าบ้านไปน้ำแล้ว เอาติดตามไปน้ำกัน โอ้ตัวนี้พี่น้อง หัว หัวบานถือเลยเลย ปุ่นพี่น้อง โอ้ย ปขวปขวตัวงามเลยพี่น้อง งามเลย อืม มาดูพี่น้อง พอได้แล้วพอได้แล้ว อืม ดูงามอยู่พี่น้อง อ่า เก็บปลาก่อนครับ อ้าว ใส่ตัวอีกครับ อืม กินเงียไปเบิด สิบกว่าตัวอืมครับ โอ้ใส่ยาก อืม เอาติดตามไป มาเบื้องหลังนี่มีอาการครับ โอ้ยโอ้ยบัก โอ้ตัวงามอยู่ครับนี่ ตัวงามอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ครับ งามอยู่พี่ พี่ งามอยู่ครับ เดี๋ยว มาเบิ่ง ปวดป่าก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง อืม โอ้ตัวงามอยู่ ติดตามไปน้ำกันครับ โอ้ เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว ตัวใหญ่เลยครับ พูดอะ ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ โอ้หลุดพอดีเลย นี่ครับ ปลาดุกใหญ่โอ้ เดี๋ยวลมมันคือเก่าเด้อครับเด้อเพีย ปลาดุกใหญ่ ครับ พูดอะมึงดู ตัวใหญ่ครับเพีย โอ้ พูดอะมึงดู โอ้มันมันมัน มันคือเก่าครับ ปลาดุกไงปลาดุกไง อ้าวขอเจ็บปากก่อนเด้อครับเด้อพี่เบิ่งเด้อ คุณ บ่ พี่ลมมันแล้ว ไปลมมันแล้วไปลมมันแล้วติดตามไปนำกันครับ มาเบื้องหลังนี่ครับนี่อาการจากฝีปลาอย่าง ตึงๆดิ้นๆอยู่ครับ ซ้อมเบิ้งโอ้ย ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก คุณ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกตัวงามเลยครับนี่ปลาดุกงามนี่คือไข่เบิดป่ะ ไข่เบิดทุกตัวเลยพี่น้อง ได้มือนึงก็ไข่ โอ้ มือนี่ก็ไข่ ตัวงามอยู่พี่น้อง มันหมันพี่น้อง มันมันหมัน ได้สองตัวแล้ว ปลาดุก ตัวนั้นไง เอา ติดตามน้ำกัดไปอีกครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ดึงพูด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 อยู่หุ่นพี่น้อง โอ้ย ปลาอีนางอีกแล้ว ปลาอีนางปลาอีนาง อีนางหล่ะ โอ้ย อันนี้คือสิมันอยู่โรงเรียนมอครับเนี่ย อยู่โรงเรียนมอ บ่แม่น โรงเรียนคือสิเป็นอยู่มัธยมว่ะ ติดตามน้ำกันอีกพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเบื้องหลังนี่มีอาการครับพ่อแม่พี่น้องสิป่ายังเข้ามาลุ้นน้ำกัน โอ้ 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 โอ้โอ้ ปลาดุกไงพี่น้อง โอ้หมานแล้วลุงลมหมานแล้ว ลุงลมหมาน พูดอะเห็นบ่ปลาดุกไงพี่น้อง โอ้ ยังได้บ่ล่ะนี่ โอ้ได้ พี่น้องได้ อืม พี่น้อง ดูพี่ ตัวง่ายขนาดเลยพี่ พี่น้อง ดู ตายตายตายเปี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 ย ลุ่มมันอีกแล้ว มันมันพี่น้องมัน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  ติดตามไปน้ำกันดีครับพ่อแม่พี่น้อง มารุ่นหลังนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มีอาการแต่ว่าสิเป็นปลาอย่าง โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย โอ้ปวดอะ ปลาเข็งปลาเข็ง ตั้งกล่องใส่ ไอ้นั่นแล้วครับ ลืมข้าว ต้องขอโทษขออภัยหลายๆมันปลาอย่างมาเบิ่งกันเฮา ปุ่นโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ปลาคอ งามๆเลยครับ ปลาคองามๆเลยปุ่น โอ้ หังดึกหังงามครับเปีย โอ้ ปุ่นครับ ปลาคองามๆเลย โอ้ ดูขอใส่ถุงกันเด้อครับเด้อ โอ้ เป็นมาหมานตอน เงียบๆคนน่ะ เอา ติดตามไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มือนี้ เป็นจ้าแล้วครับมือนี้ เป็นจ้าแล้วเอาเข้าบ้าน